รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Tech Talk เริ่มต้นเรื่องแรกกันเลยครับคุณผู้ชมครับกับเครื่องสีข้าวฝีมือคนไทยครับ นี่ และเราไปต่างประเทศกันครับกับฤดูใบไม้ร่วงที่โยโกฮาม่าครับ อีกหนึ่งเรื่องกับ JCB ให้บริการเพื่อการซื้อสินค้าอย่างสะดวกสบาย ปิดท้ายด้วยการแข่งขันวาโชกุระดับโลกครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Talk เทคโนพาคุยครับ
Tech Talk
พูดกันทุกเรื่องต่อเนื่องทุกความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีครับ วันนี้อยู่กับผมนายหิมฮะ
ครับผมนวดลครับ
และแน่นอนครับเจอกับพวกเราแบบนี้ครับ เราก็มีเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับเทคโนโลยีทั้งในประเทศและต่างประเทศมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอน
ครับ ใช่ครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้าวนะครับ
นะฮะ
อย่างที่เราทราบกันดีข้าวกับคนไทยเนี่ยผูกพันกันมาตั้งแต่สมัย
ข้าว ฮะ
โบราณละนะครับแยกกันไม่ออกนะครับ
ครับ
เพราะว่า อาชีพหลักของ บรรพบุรุษเราก็คือปลูกข้าวนะครับ
ครับ เกิดมาผมก็กินแต่ข้าวแล้วล่ะอาจารย์
ใช่อาหารแล้วก็ข้าวนะครับ
ข้าว
การส่งออกข้าวก็ถือว่าเป็น
อันดับหนึ่งเลย
พืช เศรษฐกิจหลักของเรานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการส่งออกเนี่ยการแข่งขันอะไรมันก็ต้องมี ไม่ใช่ว่ามีประเทศเราผลิตข้าวเพียงอย่างเดียว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องการผลิตต่างๆ การพัฒนาคุณภาพข้าวเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราลองมาดูวันนี้นวัตกรรมที่จะให้ดูเนี่ยเป็นผลผลิตจากคนไทยนะครับเป็นการสร้างเครื่องจักรในการสีข้าว
อืม ครับ
นะครับ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่
อืม
ซึ่งเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ไปชมครับ
สำหรับเครื่องตัวนี้นะคะที่เห็นอยู่เป็นเครื่องสีข้าวขาวและข้าวกล้องใช้ในครัวเรือน ชั่วโมงก็จะสีได้ 50 กิโลข้าวเปลือกต่อชั่วโมง ตัวนี้จะเหมาะสำหรับใช้ในบ้าน หรือว่าญาติพี่น้อง 3-4 ครัวเรือนได้อะค่ะ ตัวนี้หลักการก็จะใช้ระบบของลูกยางในการกระเทาะเปลือกก่อน ของเราจะไม่ใช้ลูกหินในการขัดขาว จะใช้เป็นแกนเหล็ก ซึ่งเปอร์เซ็นต์การสูญเสียมีน้อยกว่าเครื่องสีในอดีต การทำงานก็จะใส่ข้าวเปลือก เทข้าวเปลือกลงไปในเครื่องนะคะ แล้วเราก็สามารถเปิดเบรกเกอร์ และปล่อยลิ้น ให้ข้าวเปลือกไหลลงสู่ลูกยาง ลูกยางตัวนี้จะทำหน้าที่กระเทาะเปลือก ก็จะเป็นข้าวกล้อง ถ้าเราเลือกข้าวขาวเราก็เลือกปุ่มตรงนี้ดึงออก แล้วก็จะลงมาที่หัวขัด หัวขัดก็จะเป็นแกนเหล็กกับตะแกรงสแตนเลสในการขัดขาว ตัวที่เป็นข้าวขาวเราสามารถแยกใบข้าวแล้วก็เป็นข้าวที่สามารถหุงได้เลย ถ้าเราจะเลือกสีข้าวกล้องเราก็เลือกปุ่ม ดันเข้าจะออกมาเป็นด้านข้าวกล้อง ซึ่งเครื่องขนาดเล็กแบบนี้ขั้นตอนในการสีก็จะง่าย แล้วก็แม่บ้านก็สามารถใช้เองได้ค่ะ ในส่วนที่เราขัดขาวนี้เราก็จะแยกใบข้าวได้ลำได้แกบ แต่ถ้าเกิดว่าเราสีข้าวกล้อง เราก็จะได้เฉพาะแกบอย่างเดียว ตัวที่เป็นจมูกข้าวก็ยังมีอยู่ค่ะ เครื่องราคาอยู่ที่ 41,500 ค่ะ มีตั้งแต่ขนาดเล็กๆในครัวเรือนแบบสีข้าวกล้องอย่างเดียวก็มีสีข้าวขาวอย่างเดียวก็มีค่ะ แล้วก็เครื่องรุ่นนี้จะได้2ระบบ สามารถสีได้ทั้งข้าวขาวข้าวกล้อง แล้วก็มีขนาดกลางแล้วก็ขนาดชุมชน ค่ะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับในชุมชนแล้วก็ เชิงพาณิชย์ขนาดย่อมค่ะ เดี๋ยวจะมาทำความรู้จักกับขั้นตอนการสีนะคะ เริ่มแรกเราจะเทข้าวเปลือกด้านหลัง ทำความสะอาดด้านนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีกระเพาะตักขึ้นไป กระเทาะเปลือกผ่านด้วยระบบลูกยาง เสร็จมาผ่านเครื่องคัดแยกข้าวกล้องค่ะ เสร็จจากนั้นตัวนี้จะทำหน้าที่แยกข้าวกล้องออกจากข้าวเปลือก ตัวที่เป็นข้าวกล้อง 100% ก็จะออกมาด้านหน้าค่ะ ถ้าเราจะขัดขาวแล้วก็ผ่านกระบวนการขัดขาวด้วยแกนเหล็ก อีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะมาผ่านขั้นตอนการกระเทาะเปลือกเสร็จแล้วก็เราจะมาขัดขาว ค่ะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องคัดขนาดข้าวสาร เหมาะสำหรับ กลุ่มเกษตรกรที่จะแพ็คถุงขายนะคะ คัดแยกเกรดข้าว 100% 85% พวกนี้ค่ะ สามารถเทข้าวสารลงไปที่กลวยได้เลย จากนั้นเราก็เปิดเครื่องให้ทำงาน แล้วก็ปล่อยข้าวสารค่ะ ให้ลงที่ตะแกรงกลม ตะแกรงตัวนี้จะทำหน้าที่ตักเม็ดข้าวสารที่มีขนาดสั้น ลงที่หลุม แล้วก็ตัวนี้เราจะมีถาดรับ ตัวนี้จะทำหน้าที่รับข้าวสารที่ตักขึ้นมาได้ ลงที่ช่องเป็นข้าวรวมเป็น ข้าวครึ่งท่อนกับปลายข้าว ส่วนตัวช่องนี้จะออกเป็นข้าวที่เราต้องการแพ็คถุงขาย ตัวนี้ก็จะสวย ด้านนี้ก็จะเป็นครึ่งท่อนกับปลายข้าว หลักการก็ไม่ซับซ้อน ลูกค้าสามารถใช้เองได้ง่าย ราคาจะอยู่ที่ 36,000 บาทค่ะ อัตราการคัดต่อชั่วโมงอยู่ที่ 150 ถึง 200 กิโลข้าวสารต่อชั่วโมงค่ะ หลักการสิ้นเปลืองพลังงานตัวนี้เราใช้มอเตอร์ 1/3 แรงม้า ซึ่งอัตราการกินไฟก็จะน้อย หลักการแค่ทำหน้าที่ให้ ตะแกรงกลมตัวนี้หมุน ค่าไฟไม่เกินชั่วโมงละ 3 บาทแน่นอนค่ะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าที่ จะแพ็คถุงขาย อยากได้ข้าวที่มีเป็นเกรดค่าขยับเพิ่มมูลค่าของข้าวสารเราขึ้นมา ก็แนะนำเครื่องตัวนี้ค่ะ
ดีจริงๆนะ
ครับเหมาะกับ ไอ้
ครัวเรือน
ครัวเรือนนะครับที่ต้องการ
นะฮะ
มีแปลงนาไม่ต้องใหญ่มากนะครับต้องการเก็บเกี่ยวปุ๊บแล้วก็คือไม่ต้องไปเข้าโรงสีอะไรมากนะก็คือสามารถทำได้เลยแล้วก็แพ็คถุงขาย
ครับ อาจจะเก็บไว้เองอาจจะเก็บไว้ทานเองนะฮะหรือว่าอีกส่วนหนึ่งจะแบ่งไปขาย
ครับ ครับ
คือก็ตามเศรษฐกิจพอเพียง
ครับหรือไม่ก็เป็นชุมชนอย่างเช่นบ้านคุณฮิมบ้านผมบ้านเพื่อนๆมีหุ้นกันนะครับเพราะฉะนั้นคือใครเก็บเกี่ยวมาปุ๊บแล้วก็คือมาใช้เครื่อง
นะฮะ ครับ ก็มาใช้เครื่องนี้นะครับก็อยู่ในชุมชนสัก
ใช่ครับ
4-5 ครัวเรือนอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับผม
นะฮะก็หุ้นกัน1เครื่อง
ครับ
นะครับราคาเนี่ยพอๆกับมือถือเครื่องหนึ่งฮะ
ใช่ครับ40,000เล็กๆเอง
30,000 40,000นี่บางคนนี่ซื้อมือถือเครื่อง 5-6 หมื่น
ครับผม
นะฮะซื้อนี่เครื่องสีข้าวที่ได้กินข้าวด้วยอิ่มแน่นอน
ครับถือเป็นการลงทุนผมว่า
มือถือ ไม่อิ่มฮะ
ใช่
ครับผม
ไม่ก่อเกิดรายได้ด้วย
ใช่ฮะ
<laughs> นะครับ
ใช้ไม่เกิดประโยชน์ก็จะไม่ก่อเกิดรายได้แต่อันนี้ก่อเกิดรายได้ได้นะฮะ
อันนี้ก่อเกิดรายได้ แน่นอนนะครับซึ่ง ค่าใช้จ่ายในการสีเนี่ย
อยากรู้มากเลย
ไม่สูงนะครับเพราะถ้าเป็นข้าวกล้องเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ3บาทต่อชั่วโมง
3 บาทต่อชั่วโมง
ครับถ้าเป็นข้าวขาวเนี่ยมันต้องมีเสียเวลาขั้นตอนการขัดสีเนี่ยก็จะเป็น
ขัดกับไอ้หมุนเหล็กเมื่อกี้ที่เขาบอก
ก็จะประมาณ5บาทต่อชั่วโมง
5 บาทก็ไม่แพง
ครับแล้วก็ในส่วนถ้าเกิดสเกลใหญ่หน่อยนะเป็นข้าวขาวนี่ก็15บาทต่อชั่วโมงเอง
ครับนะฮะซื้อกับข้าวยังแพงกว่าการสีข้าวอีกฮะ
อืม ครับผม
นะฮะ3 บาท
อืม
เดี๋ยวนี้3 บาทซื้ออะไรได้ฮะซื้อไม่ได้แล้ว
ครับแล้วก็ จะเห็นได้ว่าเครื่องจักรตัวนี้เนี่ยแยกหมดแกบก็แยกตัวรำข้าวก็แยกเพราะฉะนั้นคือ
ครับ ฮะ
ส่วนที่เป็นแกลบก็เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีก
ไปขายก็ได้
ไปหรือทำเป็นปุ๋ย
อ่า
นะครับ ส่วนรำข้าวก็ไปทำได้อีกเลี้ยงหมูอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ อ่า อ่าโอ้
เพราะฉะนั้นก็คือเบ็ดเสร็จในตัวเองนะครับ
ครับผมแล้วยังแยกให้อีกนะข้าวแตก <laughs> ข้าวดี
เออใช่ครับ
ข้าวกล้อง
ครับ
นะฮะออกมาก็ยังแยกข้าวกล้องข้าวแตกก็ออกไป
อืมครับ
ข้าวกล้องก็ไหลลงมาเป็นเม็ดสวยงามแบบเมื่อกี้นี่เห็นแล้วโอ้โหน่าอิจฉาจริงๆ
ครับ อืม
ตอนนี้อยากซื้อนาเลยอ่ะอยากซื้อเครื่องนี้ไปไว้เลย
ไป ไปเดี๋ยวผมไปซื้อบ้านใกล้ๆ
อ๋อเหรอฮะ
แล้วผมรับ
ใช้ของผม
ไม่ผมรับซื้อข้าวแล้วผมสีขาย
โอ้โห ธุรกิจร่วมกัน
<chuckles> ครับผม
นะฮะแต่ผมปลูกข้าวอาจารย์สีข้าว
อา ครับผม
โอ้โหกำไรเห็น
ดีครับผม <chuckles>
นะฮะอ่ะ ตอนนี้นะครับผ่านไปนะครับหนึ่งเรื่องกับเรื่องแรกโอ้โหแค่เรื่องแรกก็ตื่นเต้นแล้วนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ไหมฮะ
ครับผม อืมครับ ครับ
นะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะฮะกับรายการ Tech Talk เดี๋ยวเราพาไปดูเทคโนโลยีจากต่างประเทศกันบ้างครับเดี๋ยวกลับมากันฮะอย่าไปไหนนะ กลับมาแล้วครับกับรายการ Tech Talk เทคโนพาคุยนะครับในช่วงที่
Tech Talk
2 นั่นเองนะครับยังอยู่กับพวกเรา 2 คนนะฮะเราก็จะมาอัปเดตนะฮะเรื่องราวดีๆจากต่างประเทศให้คุณผู้ชมได้ชมกันเราก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเราได้รับความร่วมมือนะฮะระหว่าง
ครับ
MCOT กับ Cash Asia Media Network นะครับในการนำเรื่องราวดีๆจากต่างประเทศมาอัปเดตกันในวันนี้ครับ
ครับก็วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวอีกแล้ว
ท่องเที่ยวโอ้โหผมชอบมากฮะ
นะครับเป็น เวลาพูดเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยรู้สึกเราจะสองคนจะชอบมาก
คึกคักมากนะฮะ
นะครับ ก็วันนี้ พาไปเที่ยวที่เมืองโยโกฮาม่านะครับในช่วงฤดูใบไม้ร่วง
โอ
นะครับว่าจะมีค้วามสวยงามอย่างไรไปชมกันเลยครับ โยโกฮาม่าขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญของญี่ปุ่น ในอดีตที่นี่ถือว่าเป็นประตูสู่ญี่ปุ่นจึงเป็นเมืองที่ได้รับวัฒนธรรมหลากหลายเป็นแหล่งวัฒนธรรมสำคัญของญี่ปุ่นทั้งยังเป็นเมืองที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมและเทคโนโลยีได้อย่างกลมกลืน สวนซันเคเอ็นมีเนื้อที่ 175,000 ตารางเมตรประกอบด้วยสิ่งปลูกสร้างจำนวน 17 หลังที่รวบรวมประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของเมืองหลวงในอดีตของญี่ปุ่นอย่างเช่นเกียวโตหรือคามาคุระ บ้านญี่ปุ่นโบราณธรรมชาติและความสวยงามของการผลัดเปลี่ยนตามฤดูกาลทำให้เกิดทัศนียภาพอันงดงามลงตัวกันอย่างที่สุดในฤดูใบไม้ร่วงนี้สีแดงของใบเมเปิลและสีเหลืองของใบกิงโกะต่างพากันเปลี่ยนสีทำให้ทั้งสวนดูราวกับต้องมนต์ นอกเหนือไปจากนั้นยังมีพิธีชงชาซึ่งประกอบพิธีขึ้นภายในห้องชงชาที่ออกแบบให้สัมผัสถึงความสงบความรื่นรมระหว่างการละเมียดชิมรสชาเขียวมัทฉะ
ชาเขียวรสชาติดีมากเลยนะครับ เยี่ยมยอด สวนก็สวย มีการตกแต่งดูแลรักษาดีมากเลยนะครับ ทั้งยังมีป้ายข้อมูลต่างๆ ที่ชัดเจนอีกด้วยนะครับ ผมชอบถ่ายรูปสวนญี่ปุ่นมากเลยครับ ผมคิดว่าที่นี่กับวัดเซนโซจิน่าจะเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสองแห่งในภูมิภาคคันโตเลยทีเดียวนะครับ สวนซันเค
三溪園は横浜の中でも
เอ็นในโยโกฮาม่าเป็นสถานที่ที่คุณจะได้สัมผัสกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นได้อย่างดีที่สุดมีสิ่งปลูกสร้างโบราณมากมายนะครับเช่นห้องประกอบพิธีชงชาแบบญี่ปุ่นหรือพิพิธภัณฑ์ศิลปะต่างๆเพื่อให้เป็นแหล่งการเรียนรู้สำหรับชาวต่างชาติมาศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของญี่ปุ่นด้วยนะครับ
最も日本を体感できるスポット。園内には歴史的建造物がたくさん点在しています。また、茶道を体験できるスポットや美術館など、外国のお客様には日本を知っていただく最も良い施設だ。
บริเวณต่างๆภายในสวนมีความสวยงามที่เปลี่ยนไปตามฤดูกาลให้นักท่องเที่ยวมาค้นพบ ทำให้สวนซันเคเอ็นแห่งนี้มีสโลแกนว่า Renew every time you visit เปลี่ยนไปทุกครั้งที่มาเจอ
โอ้โห ดูมีความสุขขึ้นมาเลยทีเดียว
ครับเพราะว่าเปลี่ยนฤดูไปก็บรรยากาศเปลี่ยน
ครับ
เป็นฤดูร้อนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฤดูใบไม้ร่วงก็อีกแบบฤดูหนาวอีกแบบฤดูใบไม้ผลิอีกแบบนะครับก็เป็นเสน่ห์ของฤดูกาลที่มันทำให้
ใช่ฮะ
ทัศนียภาพของธรรมชาติ
ครับ
เปลี่ยนไปนะครับ
ใช่แล้วฮะ แล้วก็ถ้าเกิดไปญี่ปุ่นเนี่ยได้ไปกินชาเขียวญี่ปุ่น
อืม
เวลาเราถือชามญี่ปุ่นนี้เราต้องถือแบบศิษย์มีครูนะฮะ
อา
เวลาถือนี่ต้องประคองไว้อย่างนี้นะฮะ
อือฮึ
แล้วถึงชิม อย่างเมื่อกี้เขาทำมาถูกต้องแล้ว
อ๋อ
เมื่อกี้ผมดูอยู่
โอเค
ถ้าไปถืออย่างนี้ไม่ได้ผิดทันที
อืม
เพราะว่าไอการกินชาญี่ปุ่นเนี่ย ไอถ้วยเนี่ย
เออ
ถ้าตกลงพื้นนี่เขาฮาลาคีรีกันเลยนะฮะอาจารย์
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง วัฒนธรรมญี่ปุ่น คือเขาบอกว่าถ้วยเนี่ยคือกว่าจะมีคนสรรสร้างมันขึ้นมาได้เนี่ย
อ๋อ
มันต้องมีการผ่านนะฮะกรรมวิธีตางๆ
อ้อ่
หาดินมาเป็นส่วนผสมแกะลงแกะลาย
อืมๆ
เพราะฉะนั้นใครที่จะไปโยโกฮาม่าต้องศึกษาวิธีถือถ้วยชาให้ดีด้วย
มา
ต้องประคองตูดเอาไว้
เลย
ไม่ใช่อยู่จับอย่างนี้ทำตกปุ๊บฮาราคีรีกันตรงนั้นเลยนะฮะ
อย่าไปทำตกด้วยนะ อย่าไปทำตกนะ <chuckles> งานเข้า <chuckles>
ผมเลยทราบมาว่าทำไมญี่ปุ่นถึงต้องนอนกันเป็นเสือมันจะได้นุ่มไงป้องกันถ้วย
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ แต่ว่า ต้องถือให้มันมีครูนิดนึง
ครับผม
นะฮะ
ไปเที่ยวแล้วคราวนี้มาดูบ้างไปเที่ยวบางทีเราก็ไม่ควรที่จะพกเงินสดไปเยอะนะครับ
ทำไมฮะเพราะเดี๋ยวจะเสียหมดหรือยังไงฮะ
<chuckles> บางที เกิดอาจจะทำอะไรหล่นหายบ้างนะครับ
อ๋อกลัวกระเป๋าตังค์หายเงินหายอะไรอย่างนี้
ครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้
ครับ
บัตรเครดิตการ์ดเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับทุกคนมี
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในการใช้สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
วันนี้ที่เราจะมาพูดถึงคือบัตรตัว JCB ซึ่งเป็นของญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งมีสิทธิประโยชน์อะไรที่น่าสนใจเวลาเราไปท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นบ้างไปชมกันเลยครับ
ครับ
ณ สนามบินฟุกุโอกะในภาคใต้ของญี่ปุ่น JCB ผู้ให้บริการระบบบัตรเครดิตที่เริ่มต้นมาจากญี่ปุ่น ได้ออกบัตร JCB Primo Card สำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ โดยในบัตรจะบรรจุมูลค่า 1,000 เยน สามารถใช้กับร้านค้าที่เป็นสมาชิกได้มากกว่า 300,000 ร้าน และมีแอปพลิเคชันสำหรับสมาร์ทโฟนรองรับการใช้งานอีกด้วย มีการบรรจุข้อมูลการท่องเที่ยวทั้งยังรวมข้อเสนอพิเศษ ส่วนลดสินค้าและบริการอีกมากมาย ข้อมูลใช้จ่าย ข้อมูลผู้ใช้ และข้อมูลการใช้งานต่างๆของผู้ใช้ ก็จะถูกบันทึกไว้ในแอปพลิเคชันด้วยเช่นกัน
คือบริการนี้นะครับออกแบบมาเพื่อช่วยพัฒนาระบบบริการสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับโดยการให้ข้อมูลจากเครดิตการ์ดข้อมูลการใช้แอปพลิเคชันหรือข้อมูลการเคลื่อนไหวในบัญชีนะครับบัตรแทนเงินสดนี้นะครับมีไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศได้รับประสบการณ์การใช้จ่ายสินค้าและบริการในภูมิภาคต่างๆอย่างสะดวกสบาย JCB จึงได้ร่วมมือกับธุรกิจต่างๆในญี่ปุ่นในการเพิ่มความสามารถการใช้บัตรซื้อสินค้าและรับบริการสุดประทับใจที่หาไม่ได้จากที่ไหนนอกเหนือจากในญี่ปุ่นเท่านั้น
今回のサービスは訪日客のサービス開発のために、カードの決済情報やアプリの閲覧情報、移動ログ等の情報をもとにサービス開発に役立てたいと考えております。JCB は決済ブランドとして訪日外国人客に安心してショッピングをいただけるよう、日本、特に地方でのカード取扱い環境を整備すること、また日本発の国際ブランドとして日本の渡航時にメリットを感じていただけるような高品質でJCB ならではのサービスを他の日系企業と協力しながら提供していきたいと考えております。
ที่ JCB Plaza ในโตเกียวและเกียวโตนะครับก็ได้เริ่มพัฒนาระบบเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวบ้างแล้วเนื่องจากนักท่องเที่ยวได้รับการแนะนำให้สมัครเป็นสมาชิกของบัตร JCB ในระหว่างเที่ยวญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ
JCB では東京、京都のJCB プラザを起点に日本国内で様々な施策をやっております。ぜひ日本に来る際にはJCB カードをお持ちください。
ยิ่งไปกว่านั้นที่ศูนย์ข้อมูลการท่องเที่ยวภูมิภาคคิวชู บริหารโดย JCB Guide จะเป็นผู้แนะนำการใช้บัตรและสิทธิประโยชน์ต่างๆ แก่นักท่องเที่ยวต่างชาติ เช่น แคมเปญ Lucky Draw ที่ให้โอกาสสำหรับสมาชิกบัตร JCB โดยเฉพาะเป็นต้น ยังมีสินค้าและบริการพิเศษที่เป็นที่รู้จักอีกมากที่ให้บริการในหลายพื้นที่ของญี่ปุ่น ไม่เฉพาะเพียงแต่ในโตเกียวหรือโอซาก้าเท่านั้น JCB ยังอยากให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้มีโอกาสเข้าถึงบริการเหล่านั้นในภูมิภาคอื่นด้วยเช่นกัน
โอ้โหอยากเล่น lucky draw กับเขาเลยอะ
อืมครับอย่างนี้ต้องไปสมัคร
นะฮะอยากไป อะไรนะฮะ
ต้องไปสมัครบัตรกัน
โอ้อยากไปนั่งกดกดกดเล่นตรงนั้นเลย
อืม ครับผม
นะฮะถ้าได้ไปญี่ปุ่นนี่ต้องไปลองดูฮะว่าเราจะสามารถสมัครได้ไหม
ครับผมโอเค
นะฮะสงสัยคงจะมีโปรโมชั่นเยอะแยะในการช้อปปิ้งมากมายเลยถูกต้องไหม
ครับผมถูกต้องครับ
โอ้ไปเที่ยวญี่ปุ่นนี่คง happy นี่คือเมื่อกี้นี่เราได้ไปเที่ยวมาแล้ว
อืม
เราอยากกินแล้วเริ่มหิวแล้วอาจารย์
อ่ะก็เดี๋ยวพาไปเรื่อง การกินบ้างนะครับมีสิครับก็เป็นเรื่องการ
มีไหม เอาแล้ว
แข่งขันเรื่องการประกวดการทำอาหารวาโชกุจำได้ไหมครับ
จำได้ฮะ
ปีนี้มีผู้ชนะจากประเทศใหม่ๆแล้วเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ครับผม
การแข่งขันทำอาหารญี่ปุ่น Washoku World Challenge 2016 ครั้งที่ 4 มีเชฟอาหารญี่ปุ่นเข้าร่วมแสดงทักษะการทำอาหารทั้งหมดจำนวน 105 คนจาก 22 ประเทศทั่วโลก ซึ่งมีจำนวนผู้เข้าแข่งขันมากกว่าทุกปี
อาหารญี่ปุ่นเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกหรืออาจจะกล่าวได้ว่ามีร้านอาหารญี่ปุ่นกว่า 89,000 ล้านทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ เป้าหมายของการแข่งขันครั้งนี้เพื่อให้เชฟชาวต่างชาติได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะการทำอาหารญี่ปุ่น และสามารถนำกลับไปใช้ได้ที่ประเทศของตนครับ
ผู้เข้าร่วมแข่งขันผ่านการคัดเลือกรอบแรกด้วยโจทย์การหุงข้าวและการทำซุปมิโซะที่เป็นพื้นฐานของอาหารญี่ปุ่นแต่ดั้งเดิม ส่วนการตัดสินของกรรมการจะอยู่ที่เทคนิคการทำอาหาร ความสร้างสรรค์ และมารยาทในการเลือกใช้และปฏิบัติต่อวัตถุดิบ
ซุปมิโซะได้รับการคิดค้นมาจากผู้อาวุโสและผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่อดีตนะครับรวมไปถึงคอมบุคัตสึโบชิ แม้กระทั่งซอสถั่วเหลืองนะครับ ของเหล่านี้ได้รับการค้นคว้าและปรับปรุงมาตั้งแต่ดั้งเดิมจนได้รสชาติที่ดีที่สุดออกมาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นสำหรับการทำอาหารในธรรมเนียมแบบวาโชกุ เราจึงต้องทำความเคารพในการหยิบจับหรือเลือกใช้เพื่อสามารถดึงเอารสชาติที่แท้จริงออกมาได้นั่นเองนะครับ
ผู้ชนะในครั้งนี้คือเชิงเฉิงหลงจากประเทศมาเลเซีย อาหารที่เขาปรุงคือปลากระพงสีชมพูย่าง ปลาชนิดนี้จะมีรสชาติดีในฤดูหนาว และยังตกแต่งจานอย่างสวยงาม ทำให้กรรมการชื่นชมในการนำเสนอของเขา
ตอนที่แข่งผมค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยนะครับ ผมเริ่มจากวางแผนทำแต่ละอย่างให้เสร็จภายในเวลา และมันก็ออกมาดีเลยทีเดียว ผมจะใช้สไตล์ของผมใช้ไอเดียแบบทันสมัยที่ผมมีนำเสนอเมนูอาหารญี่ปุ่น ให้ลูกค้าของผมได้รู้ว่าอาหารแบบวาโชกุจริง ๆ แล้วเป็นยังไงครับ
หลังจากการแข่งขัน ผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกคนต่างก็เพลิดเพลินไปกับอาหารที่ได้รับการปรุงด้วยวัตถุดิบชั้นเลิศจากฝีมือเชฟชาวญี่ปุ่น
นะของไทยเราก็เคยไปคว้ารางวัลเหรียญทองแดงมาด้วยนะฮะ
ใช่ครับ 2 ปีก่อนรู้สึกที่ 1 เลยมั้งที่ตอนนี้อยู่ที่แถวทองหล่อใช่ไหมครับปีที่แล้วก็เป็นฟิลิปปินส์ถ้าจำได้เราเคยนำเสนอ
ทองหล่อนะฮะโอ้ นะฮะ
ท่านผู้ชมไปละนะครับ
ปีนี้ก็มาเลเซีย
มาเลเซียนะครับ
นะครับครองแชมป์กันไป
ก็ถือว่าผมว่าไอเดียเขาดีนะ คือเขาพยายามที่จะคงรสชาติอาหารให้มันมีความเป็นดั้งเดิม
ครับ ครับ
นั่นแสดงว่ามันจะไม่มีการผิดเพี้ยนของรสชาติดั้งเดิมไป เราก็จะได้ยินได้กินได้ทาน
ครับ
รสชาติที่เป็นอาหารญี่ปุ่นรสชาติจริง ๆ เป็นอย่างไรนะครับ
ครับผมนะฮะโอ้โหแต่เสียดายครับพอดีที่บ้านเชฟเต็มแล้ว
อ๋อเหรอครับ
ไม่งั้นจะให้ไปอยู่ที่คฤหาสน์
โอเค
ครับ
วันไหนมีสังสรรค์อะไร รบกวนท่านเชิญผมด้วยนะครับ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาฮะยินดีฮะด็อกเตอร์ครับผม
ขอสักจานหนึ่งครับ
พูดไว้ก่อนจะได้มีแบบที่เขาบอกว่าอยากได้ยังไงพูดไว้ก่อน
อืม โอเค ครับผม
นะฮะเอาละครับยังไงก็กลับมาติดตามกันได้นะครับตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับกับรายการ
ครับ
Tech Talk นะฮะคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามพวกเราได้ทาง MCOT Family แห่งนี้ครับนะฮะวันนี้ผมนายฮิมฮะ
ครับผมนพดลครับ
เราสองคนลากันไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาอยากกินอาหารญี่ปุ่นขึ้นมาอีกแล้ว
<chuckles>